ตอนเป็นเด็กเราเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคม ฟิสิกส์ ชีวะ เคมี แต่เราไม่เคยเรียนวิชาการเงินใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sombat Channel นะครับ พอดีผมก็ได้ไปโรงเรียนเป็นคอร์สการเงินกับอาจารย์ฟูจิสกินะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันเนาะ ตอนนี้ผมก็จะเริ่ม ทำจริงจังๆแล้วแหละ เกี่ยวกับการสะสมเงินเนาะ คือเราจะโฟกัสไปที่แบงค์50นะครับ นะครับ สำหรับแบงค์วันนี้เนาะ ก็จะ 1H8286522 เราจะทำภารกิจส่งการบ้านไปด้วยกันเนาะ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ